อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง 9PIWAT Channel ด้วยนะคะ
ไปปิดดิ
ต้องถ่าย insert นี้วะ
เนี่ย
ฮะ
ทำแจ่วฮ้อนกัน
อ่ะ ตอนนี้เลยเหรอ
เออตอนนี้เลย
ไม่เตรียมกูหน่อยเหรอ
เตรียมอะไรทำสดๆเลยทำง่ายแป๊บเดียวเอง
อ่ะไปทำ
แต่ก่อนอื่นเปิด channel ให้กูก่อนดูจ้ะ
เปิด channel ด้วย โอเคสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง 9PIWAT Channel นะฮะสำหรับวันนี้เราจะมีการมารีวิวทำแจ่วฮ้อนภายในห้องพักกันนะครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับอย่างแรกเลยเราต้องมีน้ำเปล่านะครับที่ใช้เป็นทำน้ำซุปต่อไปนะฮะเราก็จะมีเครื่องต่างๆที่เราจะใช้กันนะฮะก็จะมีหมูยอไส้กรอกไก่เนื้อหมูเห็ดวุ้นเส้นแล้วก็ผักนะครับ
ไอ้เหี้ยผักมาเยอะจัดเลย
<laughs> หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะกินอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ก็ใส่ได้ตามที่สะดวกเลยนะฮะก็ต่อไปไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใส่น้ำเปล่าไป 1.5 ส่วนนะฮะ
ตวงจากอะไรฮะ
การคาดคะเนครับ จากนั้นนะฮะเราต้มน้ำให้มันเดือดก่อนนะครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราจะทำการเทน้ำแจ่วฮ้อนกันนะฮะโดยเทปริมาตรเท่ากับ1ส่วนนะฮะ นี่นะฮะ1ส่วนจากการคาดคะเนประมาณแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะรอให้มันเดือดก่อนแล้วจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องต่างๆนะครับเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดสักครู่ครับ หลังจากน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเราจะทำการใส่เครื่องต่างๆโดยในที่เราจะใส่ผักก่อนนะครับ แล้วแต่นะฮะชอบผักอะไรก็ใส่กันลงไป
เอ้ยเนทจริงๆอ่ะมึงต้องใส่เนื้อมันสุกก่อนป่ะแล้วค่อยใส่ผัก
ไม่เป็นไรใส่ไปแล้วได้เหมือนกันกินลงท้องเหมือนกัน ต่อไปเราใส่หมูนะฮะใส่หมูไป ใส่พวกหมูยอลูกชิ้นกันนะฮะแล้วแต่ว่าจะกินกันยังไงอันนี้เป็นสูตรที่คุณกิ๊กเขาแนะนำมาเขาบอกว่าเนื้อไก่ของ CP อร่อยก็ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้าได้นะฮะช่อง 9PIWAT นะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันสุกก่อนเจอกัน ต่อไปฮะเราเรียบร้อยแล้วเรามาชมหน้าของ
โฉมหน้าของพิธีกร
มือนี้กันครับ
ได้ไหมได้เลยมั้ง
ได้กินได้
เรียตักเลย
เราต้องลองชิมกันไป
เชี่ยกลิ่นหอมมาก
สปอนเซอร์ทัพพีเข้าก็ได้นะครับ <laughs> ไม่มีนะฮะทัพพีเนี่ย เนื้อหมูหายไปไหน มีแต่ผักเดี๋ยวเขาด่า อยากรู้จักพิธีกรก็ติดตาม IG หรือเฟซตรงนี้เลยนะฮะตรง นี้เลยฮะ
เดี๋ยวขึ้นให้
ทุกคนครับนอกจากจะมีน้ำแจ่วฮ้อนแล้วเขายังแถมน้ำจิ้มให้เราด้วยเดี๋ยวให้เพื่อนๆเขาชิมกันเป็นยังไงถ้าใครไม่ชอบน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะฮะก็มีน้ำจิ้มสุกี้ ซื้อมาแยกต่างหากนะครับไม่ใช่ไม่มีสปอนเซอร์เข้าเหมือนกัน
น้ำแจ่วฮ้อนนี่เราก็ซื้อมาเองฮะโดยสนับสนุนจากเพื่อนสาวคนหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขาดีกว่า
ไปเราไปทำความรู้จักกับเขากันไปกัน
ไป
ไปคนแรกชื่อคุณกิ๊กนะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เยอะมากอย่า ไม่ได้ความลับ
อีกคนนึงฮะมาเพิ่งตื่นอีกคน ชื่ออะไรแนะนำตัว
มีไอจีไหมมีไอจีไหม
ฝ่ายจีไป
ไอจีด้วยเหรอ เอาจริงเหรอ
ฝากเลย
ไอจีแบบ
Thank you
อันเนี้ยของ
เอาไม่ลวกเหรอ
กิ๊ก
เออของกินต้องนั่งกินอย่างนี้เหรอ
ไปเราของเราไปทำกันต่อเจอกัน
มึงถ่ายกูให้ติดเลยแม่งเดี๋ยวเขาว่าไม่มีเจ้าของช่อง
เจ้าของช่อง
เป็นไงฮะอร่อยไหมฮะ
ให้ภาพมันเห็นฮะให้ภาพมันบอกภาพมันเล่า
อะไรแมงเหรอ
ไม่เหลือเรารอเซตต่อไปเซตที่2
แล้วอร่อยไหมเต็ม10ให้เท่าไหร่
10
จิ๊กอ่ะ เต็ม 10
ฮะ
10
ให้10จะหัก 0.5 ได้ไหม
เพราะว่า
ค่าเตรียมที่กูต้องทำเอง
ให้เครดิตคนเตรียมอาหาร
เนี่ยคนเตรียมของให้ ส่วนเรา
เป็นพิธีกรฮะพิธีกรรอแดก
ปิด channel หน่อยปิด channel
ก็อย่าลืมนะฮะช่อง 9PIWAT Channel ก็อย่าลืมไปติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งกันด้วยเดี๋ยวเจอกัน
ปิดไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ย
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง 9PIWAT Channel ด้วยนะคะ
ไปปิดดิ
ต้องถ่าย insert งี้วะ